ครับมาพบกับช่วงที่สองของรายการเวทีเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ
ครับอาจารย์
เรามีเหยื่อ
ไม่เกี่ยวครับอาจารย์คนไข้ครับคนไข้
มีคนไข้มีคนไข้ คนไข้
มีอาการ
อ๋อเดี๋ยวดิ นี่มันคนละเรื่องกับที่เราพูดเมื่อกี้นี้ถูกป่ะอ่ามันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องความร้อนถูกไหม
ใช่ไหมครับ อืมเราก็ต้อง
อ่าแล้วเราพูดถึงเรื่องพัทธปิตตะ คือน้ำดีที่มันอยู่ในตับอ่อน
อืม ใช่ครับ
แล้วเราก็พูดถึงนิ่วในถุงน้ำดี
อืม
อาการหนึ่งของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย
ก็เกิดจาก
นอกจากปวดท้องแล้วเนี่ย ปวดหลังด้วย
ใช่ครับ
ปวดหลังด้วย นะแล้ว <coughs> การปวดหลังเนี่ยมันมันก็หลายหลากหลายสาเหตุ
ใช่ครับ
นอกจากนิ่วแล้วเกิดจากอิริยาบถในการทำงานเกิดจากภาวะความเครียดเกิดจากความอะไรอะอายุที่มันมากขึ้น
ครับ
มันเป็นไปได้หลายอย่าง มันเป็นไปได้หลายอย่าง แล้ววิธีหนึ่งในการบำบัดของหมอไทยเนี่ย นอกจากเราใช้การนวดอบประคบแล้วเนี่ย
นี่ศาสตร์โบราณเลยนะอาจารย์
นี่ศาสตร์โบราณมากๆเราเรียกเผายา
ซึ่งเป็น
เผายาคือเผายาไม่ได้เผาคน <laughs> ในการเผายามันก็จะมีเครื่องประกอบของการเผายาแล้วยามันมีอะไรบ้าง
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้เห็นเนี่ยเห็นแล้วครับ เห็นสีเหลืองไหมครับสีเหลืองทั้งหมดนี่มันคือขมิ้น
อืม อืม
มันคือไพล
ไผ่
คือข่าคืออะไรครับหมอกระชาย
กระชายครับ
อะไรครับ
โอ้ มีเกลือ
เกลือ อ่ะมีหลากหลายอยู่ในนี้นี่คือเครื่องยาทั้งหมดซึ่งมีสรรพคุณในการลดอาการปวดบวมปวดเมื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะวิธีนี้ใช้กับคนที่มีอาการอะไรกระดูกทับเส้น
อืม
กระดูกทับเส้น
หรือว่ากล้ามเนื้อไอ้นี่แหละอาจารย์รัดเส้นก็เป็นเหมือนกัน
กล้ามเนื้อรัดเส้นเป็นยังไงหมอ
นี่แหละครับ
เนี่ยกล้ามเนื้อรัดเส้นเนี่ยมันจะบวมอย่างนี้แล้วเนี่ยกล้ามเนื้อรัดเส้นลักษณะมันจะนูนๆออกมา
นี่แหละเป็นเงี้ยครับใช่ครับ กล้ามเนื้อมันรัด
ปวดหลังเรื้อรัง
เป็นมานาน
เนี่ยครับเขาให้ดูแล้วเนี่ยมันจะ
มันจะสังเกตได้ง่ายว่าจะนูนตรงกลาง
มันจะนูน อ่ามันจะนูนออกตรงกลาง นี่คือนี่นี่นี่คนไข้จริงเลยนะ
ของจริงเลยครับอาจารย์
ที่ที่เขามีอาการจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นนอกจากการนวดอบประคบที่เราใช้แล้วเนี่ย
ครับ
เรายังใช้การเผายา
เผาไฟเผายา
เพื่อนำยาเนี่ยลงไปจนถึงผิวหนังชั้นในจนถึงกล้ามเนื้อจนถึงบริเวณที่มันมีปัญหา
เป็น เป็นการเหมือนไปคลายกล้ามเนื้อที่มันตรึงให้มัน ให้มันคลายลง
ครับ
ครับ
นั่นเป็นศาสตร์หนึ่ง
อืม
นะของหมอไทยเดี๋ยวเราทำให้ดูทำให้ดูเลยนะครับอุปกรณ์ไม่มีอะไรครับมีเครื่องยาอย่างที่ผมบอกไปแล้วมี
ใช่ครับ มีผ้าชุบ
มีผ้าชุบน้ำ
ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนคอย
มีตัวอันนี้
น้ำมัน
มีน้ำมันนวด
น้ำมันนวด
นะอย่างของเราชื่อน้ำมัน
ถือจะเป็นน้ำมันอะไรก็ได้น้ำมันน้ำมันงา
น้ำมันอะไรก็ได้
น้ำมันอะไรก็ได้มาครับ
อ่าแต่นี่น้ำมันสุริยาจรรู้สึกทำมาจากชันตะเคียน
นี่ก็ถือว่า
ชันตะเคียนเนี่ยชั้นหนึ่ง
นี่คือชั้นหนึ่ง
นะครับแล้วก็มีเกลือ
มีเกลือนี่สรรพคุณ
มีแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ถ้าปกติถ้าไม่ใช้แอลกอฮอล์ก็จะเป็นใช้การบูนก็ได้
นะ ใช้การบูนก็ได้ใช้เหล้าโรงได้ไหม
เราได้เหมือนกันครับแอลกอฮอล์เหมือ้นกันครับอาจารย์
ได ใช่ไหมถ้าเผื่อไม่มีใช่ไหมเอามาเดี๋ยวมามาเริ่มทำกันเลยนะครับ
<laughs> ครับ เริ่มกันเลยนะอ่ะเริ่มจากตรงนี้
วิธีการอันแรกเลยเขาจะฉีดน้ำมันลงไปก่อนคือน้ำมันนวดเนี่ยนะครับ อันนี้มันน้ำมันนวดของของเราเนาะน้ำมันนวดสุริยจรเขาก็จะพรมไปก่อน
ของเราครับ
ทำไมถึงต้องพรมหมอทำไมต้องทา
เพราะว่าเพราะว่าตัวน้ำมันก็จะเป็นตัวที่แบบเป็นอีกชั้นหนึ่งที่จะช่วยเอา
เคลือบเคลือบเคลือบไว้หรือเปล่า
ใช่ครับไม่ให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะช่วยอมความร้อนด้วย
อืม
อมความร้อนของตัวสมุนไพร
คือเราต้องการความร้อนในการบำบัด
ใช่ครับ
นะ
ใช้ความร้อนรักษา โดยที่ใช้สมุนไพรให้มันผ่านซึมผ่านชั้นผิวหนังลงไป
ครับ ครับ
นะครับโอเค
หลังจากเราทาเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็เอายาลงเลยไหม
ต้องลงเลยครับอาจารย์แต่ก่อนที่จะลงเราต้องบล็อกก่อนสร้างบล็อกก่อน
อ๋อสร้างบล็อกอ่าเดี๋ยวเรามาดูบล็อกของเขานะครับบล็อกก็คือ ผ้าชุบน้ำธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ผ้า กันนะครับ
เขาจะ save ไว้เวลาที่เขาเขาเขาจะเผา เขาจะบล็อกบริเวณที่ขอบเขตที่เขาจะทำไม่ให้มันเกินกับขอบเขตนั้น
อืมอย่างเห็นไหมเห็นคนไข้ไหมครับอาจารย์อยู่ๆค่อนข้างที่จะชัดมากนะครับ
อ่าจะเป็นบริเวณนี้ที่มันนูนขึ้นมา ใช่ชัดมากๆเลยครับ
เราก็จะลดอาการตึงตรงนี้ของคนไข้ก่อน
คนไข้ปวดหลังนะครับปวดเรื้อรังมาหลายนานยังครับ
อาชีพด้วยอาชีพคือ
อ๋อ
เป็นตากล้องเรานี่แหละครับ
อ๋อ เป็นได้เกินปีไหมครับเกินปีแล้วนะครับปล่อยเรื้อรังนานเกินไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันจะนำไปสู่โรคอย่างอื่น
อืมครับ
อีกหน่อยเขาก็จะมึนหัวหนักหัว
คิดไม่ออก
อ่อนเพลีย
อืมใช่ครับอาจารย์
นึกอะไรไม่ออกความจำสั้นเริ่มเป็นยังครับ
ใช่ เป็นแล้ว
เริ่มเป็นแล้วครับนะอาการมันก็จะมีพัฒนาการของกันมาเป็นลำดับลำดับลำดับ
ใช่ครับ ไม่จำ
บางคนนึกว่าเอ้ยไอ้เรื่องความจำเพราะฉันอายุมากแล้วฉันต้องขี้ลืมดิอ่ะมันก็ถูกแต่มันถูกแค่ครึ่งเดียวไม่ได้ถูกทั้งหมดเดี๋ยวใส่ให้ครับเดี๋ยวใส่ให้
อ่ะครับอาจารย์ นี่ก็จะเป็น อ่าตัวสมุนไพร
เราจะเอาสมุนไพรทั้งเนี้ยใส่ลงไปครับ
บางๆไม่ต้องหนามากโอเคครับกระจายกระจาย
เย็นไหมครับเย็นนะครับ พอแล้วบอกนะครับหมอ
ครับพอแล้วครับ
โอเคครับ
พอก่อนนะครับหลังจากนั้น
ก็เกลี่ยให้ทั่ว
เราก็จะ เกลี่ยให้ทั่วครับ
นะครับ
ไม่ให้อย่าหนามากไป โอเค
ใส่เกลือตอนไหนครับ
ตอนนี้เลยครับใส่ตอนนี้เลยโรย
เราก็จะใส่เกลือเพราะเกลือเนี่ยมันเป็นตัวนำตัวยาใช่ไหม
ครับ
ให้มันซึมเข้าถึงผิวหนังชั้นในเราก็จะโรยเกลือครับ
นะครับใส่เลยครับ โอเค โอเคนะครับอาจารย์ครับพร้อมครับ
พร้อม
พร้อมแล้ว
ข้างหลังก็คือ ข้างล่างก็คือผิวเนื้อคนไข้
เดี๋ยวคนไข้เลยครับ
นะครับแต่ปลอดภัยครับวิธีนี้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
พอเรามีวิธีการกันชัดเจน ซึ่งการจะเผายาเนี่ยมันก็ต้องมีวิถีวิถัน
ก็คลุมอีกชั้นหนึ่งครับ
คำชั้นหนึ่งนะครับ
เขาเซฟไว้หมดครับ
โอเค ปึ๊บหลังจากนั้นขออนุญาต
เขาก็จะพรม
พรมด้วยแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ขออนุญาตครับอาจารย์
อ่าครับมันไม่สะดวกเทเลยครับ
โอเคครับ
ยังเย็นๆอยู่นะครับก็ ดิมไฟหน่อยได้ไหมครับ ไฟลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจุดแล้วนะครับ
โอเคครับ
พอเดี๋ยวร้อนแล้วร้อนแล้วบอกเลยนะครับ คนท่านจะยังไม่รู้สึกร้อนครับยังสบายๆอยู่เริ่มร้อนเมื่อไหร่ปั๊บบอกปุ๊บเลยนะครับ
ยัง
ไฟเนี่ยความร้อนจะนำผ่านตัวยา ผ่านชั้นเกลือผ่านลงสู่ผิวหนังด้านในสุดเลย ดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วดูน่าตื่นเต้นเนาะแต่คนไข้ไม่รู้สึกอะไรเขาจะไม่รู้สึกอะไร
ครับ ไม่รู้สึก
เราบล็อกเราเซฟไว้ให้หมดนะครับ
ครับทำทุกอย่างครับผม รู้สึกพอความร้อนเริ่มผ่านปุ๊บ กล้ามเนื้อจะเริ่มคลายตัวลง
อ่ากล้ามเนื้อมันจะคลายตัวลงสำหรับไอ้ที่มันมีปัญหาชั้นลึกลงไปข้างล่างข้างล่างที่บางทีนวดมันไม่ถึง
นั่นนะครับ ไม่ถึงจริง
อ่าประคบยิ่งไม่ถึงใหญ่นวดมันแรงแรงกดมันไม่ลงมันลงไปไม่ถึงเส้นที่อยู่ล่างๆลงไปวิธีนี้มันจะลงไปถึงเส้นที่อยู่ข้างล่างล่างลงไปเลยโดยทันที
ๆครับ อืมใช่ครับ
ยังไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ เราก็จะเผาไปเรื่อยจนกระทั่งคนไข้เริ่มรู้สึกบอกว่า
เริ่มร้อนหลังแล้ว
ร้อน อ่ะเราก็จะเริ่มดับละ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
ยังดีอยู่นะครับ
อุ่นๆอยู่นะครับ
ยังแค่อุ่นๆนะครับไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ไอ้ ความร้อนไฟทั้งหมดเนี่ยมันกำลังเผาตัวยา
ครับ
ลงไปข้างล่างเราถึงเรียกวิธีการนี้ว่า
เผายา
เผายา
นี่แหละครับ <laughs> ท่านผู้ชม
นี่เผายาจริงๆ
ของจริงที่
เผายา
ได้คงได้ยินคำนี้มันตั้งหลายสัปดาห์แล้ว
แต่ท่านจะไปทำเองที่บ้านนะครับ
ไม่ได้ครับ ต้องใช้
อันตรายครับต้องผู้รู้
เพราะก่อนที่จะทำเรามีการถอนของแล้ว ก็มีการท่องคาถาเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์
ท่องคาถาก็คือเราไหว้ครูบาอาจารย์เนาะไม่ใช่ไสยศาสตร์นะเราไหว้เคารพครูบาอาจารย์ซะก่อน
ใช่ครับเราจะไหว้ครู ใช่ ต้องไหว้ครับผมเชิญครูบาอาจารย์ลงมารักษา
อ่า
แล้วถึงจะเริ่มเผาได้นะครับ ก่อนที่เราจะทำ
ก็เป็นผลทางจิตวิทยาเนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวหมอเองด้วยเริ่มร้อนแล้วนะครับยังทนได้อยู่ไหมครับ
เริ่มร้อนไหมครับ โอเค
ยังยังได้อยู่ครับ
โอเคได้ครับ ใกล้ดับแล้วเนาะ ไฟก็จะเป็นตามจังหวะ เนี่ยการรักษาอย่างนี้จะอยู่ประมาณที่สามครั้งต่อหนึ่งครั้ง
อืม สามครั้งต่อการทำ
ก็คือเผาเนี่ยสามครั้งเท่ากับหนึ่ง
สามรอบ
หนึ่งรอบ สามรอบเท่ากับหนึ่งครั้ง
สามรอบเท่ากันหนึ่งครั้ง
นะครับ โอเคครับ
อ้าวเข้าเอาแล้วครับเราก็จะดับ
เห็นไหมครับ
ก็จบกระบวนการในขั้นที่หนึ่ง
เนาะ
แล้วก็จะทำอย่างเงี้ยไปจนครบสามรอบ
ใช่ครับ จากช่วงพอเนี่ยใหม่ๆเสร็จก็ใช้มือเบาๆ
อ่ากดลงไปให้ตัวยามันแทรกซึมลงไปข้างล่าง
กดเบาๆ เรารู้สึกว่ามันจะอมความร้อนไว้ได้ดีเนาะ
ตอนนี้ยังรู้สึกร้อนอยู่ใช่ไหมครับ
ดีมากเลย
อ่าแต่มันร้อนแบบนิดหน่อยทนได้นะไม่ร้อนมากนะครับ อันนี้นอกจากในเรื่องของ อาการกระดูกทับเส้นปวดหลังเรื้อรังแล้วนิ่ว
หรือ ใช่ หรือว่าเป็นไม่ใช่เพราะนิ้วครับอาจารย์ ตะกรันที่สะสมอยู่ในชั้นของกล้ามเนื้อเหมือนกัน
อืมก็ได้ตะกันก็คือสิ่งสกปรกที่มันอยู่ในชั้นเส้นเอ็นในชั้นกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ย
ถือ ที่มันใช่ครับ อืม
มันก็จะสลาย
ใช่ครับ
หรือเป็นนิ่วเนี่ยมันก็จะก้อนแต่มันไม่ได้เผากันเผากันนานหลายครั้งเผากันเยอะ
สดโอ้โห แป๊บเดียวครับ ใช่ ใช้เวลาหน่อย
อ่า แล้วก็จากก้อนมันจะแตกตัว
ใช่
เป็นเหมือนทรายอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะถูกขับถ่ายออกมาทางปัสสาวะหรืออุจจาระก็ว่ากันไป กาโบราณใช้วิธีนี้เราเราไม่มีผ่าตัดเนื้อหมอไทยเนาะ
ไม่มีครับ
เราก็จะใช้วิธีนี้ผ่านรักษาจากข้างนอกผ่านเข้าไปถึงข้างในที่มันมีปัญหาอยู่
เป็นการ ให้ร่างกายเขาขับตัว
อืม
ไอ้สิ่งที่ไม่ที่เขาเรียกว่าตะกันหรือว่าอะไรไม่ไม่ดี
ครับโดยเฉพาะนิ่วในถุงน้ำดี
อืมใช่ครับ
ถ้าเผื่อมีเวลานะครับไม่ใช่เฉพาะไม่ต้องไปตัดไอ้ตัวถุงน้ำดีออก
อย่าเด็ดขาดนะครับ
<laughs> อย่าไปตัดไอ้ถุงน้ำดีออกมันอยู่กับเรามาทั้งชีวิตเพราะมันจะมีเอฟเฟกต์
ใช่
จากการผ่าตัดเนี่ยในระยะยาว
ใช่ คุณตัดแป๊บเดียว
ถ้า ตัดแป๊บเดียวใช่
แป๊บเดียวจริงๆใช้เวลา
หายด้วย
หายครับ แต่เพียงแค่ว่าอาการตามมาจะอยู่กับคุณจนถึงวันที่คุณหมดลมหายใจ
หาย เออซึ่งมันกี่ปีเราไม่รู้
ใช่ครับ
กว่าเราจะหมดลมหายใจไปเพราะ
แล้วไม่ใช่ว่าพบเฉพาะนิ่วในถุงดีอาจจะพบอย่างอื่นก็ได้นะครับอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ใช่
ซึ่งอันตราย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้มัน safe
ที่สุด
safe ที่สุดคือ safe ต่ออวัยวะของเรา
ครับผม เนาะ
นะครับคุณเข้ารู้สึกดีไหมครับเขาบอกเวลายังเหลืออีกห้านาทีหรือเปล่าครับผมจะจุดอีกรอบนะครับ
เนาะ
อ่ะเอาอีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยวต้อง
คนไข้ยังโอเคอยู่นะครับ
<laughs> โอเค
ได้นะครับ ก็เราก็จะใส่แอลกอฮอล์ลงไป
อืมมันจะร้อนเร็วขึ้น
ใช่มันจะร้อนเร็วขึ้นครับในรอบนี้ครับ
ใช่มันจะร้อนเร็วขึ้น
เอาแล้วนะครับ
เอาครับ อืม สังเกตได้ง่ายจะได้ยินเสียงการไหม้ของเม็ดเกลือด้วยนะอาจารย์
เออนี่ไงแป๊ะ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 นะฮะ
แป๊ะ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 เนี่ยแหละครับ ถ้าเม็ดเกลือไหม้แสดงว่าเกลือได้ทำงานแล้ว
ได้ที่ได้ที่ละได้ที่ได้ที่ละ
ได้ทีเริ่มได้ทีแล้วจะซึมเอาสมุนไพรได้เร็วขึ้น
ลงไปครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นรอบสองดีกว่ารอบแรกเพราะความร้อนมันถึง
ใช่ครับ แล้วจะเร็ว แล้วจะร้อนเร็วกว่าด้วย
อ่าจะร้อนเร็วขึ้นกว่าเดิม เริ่มพยักหน้าแล้วครับเริ่มพยักหน้าเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวส่งสัญญาณโอเคก็คือโอเคครับ
อ่าโอเคแล้วครับโอเคเราก็จะดับ
ดับเลยนะครับ ปรับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย แล้วจะอยู่เนี่ยเร็วๆด้วย
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะกดลง
ค่อยๆนะครับ
รู้สึกร้อนขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
ร้อนเร็วและร้อนนาน
อืม
นะครับ
ศาสตร์หลายศาสตร์เกี่ยวกับแผนไทยที่มันหายมานี่ก็คือหายไปตามกาลเวลาละ
หายไปตามจน
หาคนทำเป็น
จนอาจารย์เป็นคนพบ
เนี่ยเห็นไหม นะไม่ใช่น่าภูมิใจที่ว่าคนรุ่นใหม่คนรุ่นหนุ่มเนี่ย
<laughs> ครับ
ทำได้แล้วอ่ะ
ต้องต้องรักษาไว้
คือผมดีใจแล้วแหละว่า สิ่งเหล่านี้มันจะไม่หายไปตามกาลเวลาสิ่งที่บรรพบุรุษที่เขาคิดไว้สร้างไว้ทำไว้อ่ะ
ครับ
มันจะไม่สูญหายไป
ครับ
เห็นไหมครับว่าแผนไทยเขาก็มีวิธีของเขา
อืม
เนี่ยชักมันละครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าให้หมอตอกเส้นให้ดูว่าตอกเส้นเขาทำกันยังไง
<laughs> ได้ครับอาจารย์
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าตอกเส้นตอกเข้าไปในเส้นเลยเนี่ยทำไงใช้ค้อนกับตะปูเนี่ยละตอก
แน่งงท่อนตะปูคืออะไร
อ่าค้อนกับตะปูอะไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาทำให้ดูว่าตอกเส้นทำไงทำให้ดูเลยเนี่ยร้อนเลย
โชว์เลย ใช่ครับอาจารย์ นะ แป๊บเดียว
ร้อนเลยครับ รู้สึกดีนะครับ นะ
แต่ถ้าเกิดการรักษาจริงๆที่เรารักษากันจะใช้เวลาค่อนข้างเกือบสองชั่วโมง
สองชั่วโมงใช่ไหม
สองชั่วโมง
ก็ถ้าเผื่อไปหาหมอไปหาเบอร์
ไปหาผม ที่โทรหาศูนย์สองก่อนนะครับ
ศูนย์สอง
ว่าจะพบผมกับอาจารย์คมสันได้ยังไงอยากจะรักษานี้
อ่า ครับ
อาการนี้สามารถรักษาด้วยการเผายาได้ไหม
ศูนย์สองเก้าสามสามอ่า
เก้าสามสามเก้าศูนย์สี่แปด กดหนึ่ง ชูนิ้วหนึ่งนิ้วแล้ว
หมดเวลาเวลาหมดเอ้ยหมดช่วงสอง
<laughs> ส่วนเดี๋ยวช่วง ช่วงเบรกที่สอง เดี๋ยวเรามาคุยกันเบรกที่สาม
อ่าช่วงสามเรากลับเข้าไปคุยกันต่อ
นะครับผมโอเคครับ
นะครับ ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกับช่วงสุดท้าย
เดี๋ยวเจอกันเบรกที่สามครับผม
ครับขอบคุณครับ